Alsthom สี่หนึ่งสองสามนะครับ ทำขบวน รถสินค้านะครับ พัสดุห่อส่งด่วนนะครับ จากสุไหงโกลกไปกรุงเทพนะครับ ผ่านสะพานเกือกม้านะครับ หลังวัดท่ามะเดื่อนะครับ หลังจากที่ผ่านสะพานเกือกม้าหลังวัดท่ามะเดื่อแล้วนะครับ ขบวนสินค้าที่ เก้าแปดหก นะครับ ก็มาจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่หนึ่งสองสาม ตอนนี้ขบวน เก้าแปดหก นะครับ หลังจาก หลังจากที่จอด ขบวน เก้าแปดหก นะครับ หลังจากที่จอดสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังจะผ่านโค้งบ้านโป่งนะครับ สำหรับขบวน เก้าแปดหก